อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว ข่อยสิพาหมู่เจ้ามาเฮ็ดหยังละบัดนี้บัดติ มาหนองสานี่แหละพี่น้อง หนองสาที่ข่อยมาสอนมื้อวานก่อนนี่แหละกับหลาน สิมาเฮ็ดอีหยังวะติ สาดข่อยนั่นแหล้วพี่น้อง สาดข่อยน่ะต้นธูปฤาษีมันบ่พอ ยังอยู่จักห้องหนึ่งล่ะ ข่อยสิมาเอาไหลไปใส่นี่ นี่ไหลอยู่หนองสานาข่อยเนี่ย ข่อยสิตัดไหลไปใส่เอา สาดผืนนี้มีสองอย่าง มีทั้งต้นไหล ทั้งต้นกก ทั้งต้นธูป เอ้ย ต้นธูปฤาษีเนาะ สองอย่างผสมกันนั่นล่ะ ข่อยสิไปเอานั่นป่านั่น นี่ นั่งจอบเบิ่งปลาบ่อน ปานเพิ่นสิหว่านแหได้เดี๋ยวนี้ ปลาเข็ง ปลาเข็งบ่อนแทะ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 อยู่ นั่น เห็นบ่ มือสั่นยังน้อยเด้อ มือสั่นงอแงกงอแงกงอแงก ปลาบ่อนยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม พุ้นหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งอยู่ทางพุ้น บ่อนยุ่งยิงยุ่งยิงยุ่งยิงอยู่ เต่าน้อยตัวหนึ่งก็สิอยู่ในนี่แหละคือ โอ้ย ข้าตะฝอยไปดอก แปวผือ โอ้ย แปวไหล โอ้ย ตาย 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 มื่นคู่สาบางหันพี่น้อง มื่นคู่สาทางนี้ เนี่ย <laughs> มันเป็นก้อนขี้หินเหียย่างมาละมื่นมันนี่แม่ แล้วเราก็เดินมาถึง หมู่น้อยๆนี่ก็สิได้อยู่เด้นี่เนาะ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า หมู่ใหญ่นี่ก็สิแม่นแน่ หมู่ใหญ่ก็สิตัดเอาเบิดนี่แหละ ทั้งหมู่ใหญ่หมู่น้อย กรรไกรก็เตรียมมาพร้อมเด้ หนีบกับกับเอาโลด นี่ หนีบเอาเบิดนี่ ปกติเขาเจ้าเอาเกี่ยวมาเกี่ยวพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะนะ ก็เลยเอานี่เลย นี่ เฮาจั่งไปเลือกรุ่นเอา รุ่นสั้นรุ่นยาว วางไว้ก่อน นี่ วางไว้ก่อนนะคะ ปากแม่ มาตัดไหล มาตัดไหลผู้เดียว ปานมาเป็นหมู่บ้าน <laughs> แตกแซวแซวมากเงือดไหล ปากอีกเนี่ย โอ๊ย เออ ปากอีกเนี่ย <laughs> ผู้ใดย่างไกลไปไกลมาอยู่รอนี่ได้ยินเสียงข่อย เขาเจ้าคือจั่งสิอันย่างมาส่องเนาะ เขาเจ้าไปไฮ่ไปนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไกลไปไกลมาว่าสิเอาเสียงผู้ใดเว้าแวะๆ อยู่นี่ปฏิว่าเนาะ ย่างมาส่องก็สิเห็นยายจอยนั่งตอดปอดอยู่นี่ <laughs> ตัดไหล <laughs> นิดหลาย อันนี้ก็ได้ ตัดไหลแล้วเราก็สิไปเอาเฟืองเด้อบัดนี้ เอาขี้ฝุ่นอยู่คอกงัวไปใส่ผัก ปากอีกเนี่ย <laughs> ปากหลายๆ โลด ปากจนกว่าสิแล้ว เขาเจ้าเอาเกี่ยวเกี่ยวเอาพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ว่าข่อย นี่ละ ไปเรื่อยๆ บ่ได้ฟ้าว อันนั้นเขาเจ้าเอาเกี่ยวนั่น เขาเจ้าก็เพื่อความรวดเร็วของเขาเจ้าเนาะ สะดวก ข่อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามกระเยิม ปากอีกเนี่ย <laughs> ฝากได้ฝากดี ฝากเอา ฝากเอา ค้านถือแล้ววะติ ขาคน คือสิพออยู่ดอก เหลือห้องหนึ่ง ซุ่มยาวๆเบิดละเหลือแต่ซุ่มสั้นๆ นี่ ซุ่มสั้นๆ ห้อยหนีบห้อยตัด บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องนี่ แม่นสิเฮาสิหนีบออกเบิดหนีบออกแห้งแห้งหนีบแห้งแตกเพิ่นแห้งเกิดใหม่จ้ะ บ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิสูญพันธุ์ จ้าหนีบแห้งขึ้นคักก็เก่าแห้งเป็นป่าฮกก็เก่าแห้งหลาย ตักก็บ่ได้เอามา นี่ล่ะรถแมคโครนี่รถหยุมเลย รถขีบบ่แม่นรถหยุมนี่รถขีบ นี่คือรถขีบ <laughs> ใส่รถขีบเลยหนีบเอา ไปได้บ่ละเนาะบัดนี้ ยกเปะลงกองขี้งัวบ่ทันได้แห้งว่าสิว่าซะละเนาะ บ่ต้องห่วงเลย โอ้ย อีกก็คือ โอ้ย ไงเพื่องเขาข้อ I love you โอ้ย เอาเสียเฟื่องเพื่อตะโปะน้ำพัก โอ้ยตายซะเนาะ มันใส่หมวกอีโมงมานำ เอะละเนี่ย เมือบาดนี้เบิ่งสัมภาระข่อยแฮงแนวข่อยสิเอาเมือได้ยังบ่ <laughs> เกิดออกมาแล้วมีแต่แนวสิเอา มันมาหน้า เมือนี้จากวันนี้ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เอ็นดูเมตตาสงสารช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆ อ้อเยาะเอแยะ ค่ำแล้วบัดนี้ พุ้น แต่เว็น ตอนนี้ก็สิประมาณ 5 โมงกว่าๆ 6 โมง ยามนี้เนาะ มันละบ่มืด มันแจ้ง หลานข่อยไปเลี้ยงงัวอยู่ทางโน้นพู้น บ่ทันมาอยู่ หลานสาวอยู่ผู้หนึ่ง ไปแล้วค่ะตาฝอย ไฟไหม้ป่า อันนี้เขาเจ้าจูดบ่นั่นเผา ไปละจ้า ขอบคุณหลายๆ เลยจ้าเด้อ